ทีนี้มาดูในเรื่องของการร่างพรบสมรสเท่าเทียมนะครับหลังที่ครม.มีการ พิจารณาในเรื่องนี้นะครับโดยประชาชนก็ปลื้มหลังครม.เห็นชอบเตรียมเสนอร่างพรบสมรสเท่าเทียมเข้าสภาขณะที่กลุ่ม LGBTQ ครับคาดหวังให้เกิดขึ้นจริงและพร้อมเป็นกระบอกเสียงสร้างความเท่าเทียมให้เกิดขึ้นในสังคมครับ หลังจากคณะรัฐมนตรีมีมติอนุมัติหลักการร่างพรบแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์สมรสเท่าเทียมตามที่กระทรวงยุติธรรมเสนอแก้ไขเพิ่มเติมกฎหมายเพื่อให้บุคคลสองคนไม่ว่าจะเพศใดสามารถทำการมั่นและสมรสได้พร้อมเตรียมส่งร่างพรบนี้เข้าสภานะครับ ผู้สื่อข่าวได้ลงพื้นที่สำรวจความคิดเห็นของประชาชนทั่วไปรวมถึงนิสิตนักศึกษาและกลุ่ม LGBTQ ส่วนใหญ่บอกว่าเห็นด้วยยืนยันเป็นเสียงเดียวกันว่าเห็นด้วยและก็พร้อมที่จะสนับสนุนอย่างยิ่งเนื่องจากสังคมในปัจจุบันมีความหลากหลายทางเพศสภาพซึ่งควรได้รับการให้เกียรติให้ความเท่าเทียมเคารพความเป็นตัวตนของเพื่อนมนุษย์ด้วยกันอยากให้ผู้ใหญ่และคนรุ่นใหม่เปิดใจยอมรับเพราะว่ากฎหมายข้อนี้จะเป็นผลดีต่อเพื่อนๆ LGBTQ ที่จะได้รับสิทธิเท่าเทียมที่เป็นที่ยอมรับเหมือนบุคคลทั่วไปและอยากให้รัฐบาลเนี่ยเร่งดำเนินการต่อเนื่องและเร็วที่สุดครับ
เพราะว่าอยากให้แบบหญิงกับหญิงแต่งงานกันได้ชายกับชายก็แต่งงานกันได้ไม่อยากให้แบบแบ่งแยกว่าต้องหญิงคู่ชายเท่านั้นค่ะอยากให้เขาแบบเปิดใจรับนิดนึงเพราะว่าถ้ามองด้วยมุมรวมแล้วถ้าคนอื่นมองเข้ามาเขาจะมองว่าเอ้ยประเทศเราก็โอเคนะเปิดยอมรับในสิ่งนี้เขาให้กัน รู้สึกว่าเขาไม่ได้แบ่งแยกเพศแบ่งแยกชนชั้นด้วย ถ้าในมุมรวมคือเพื่อนหนูก็อยู่ในกลุ่มแบบนี้ด้วยแต่ความเป็นจริงก็คืออยู่ในกลุ่มนี้รวมถึงตัวหนูก็อยู่แล้วหนูก็อยากให้เขาเปิดรับเพราะว่าด้วยความที่บ้านเราก็โอเคเพื่อนเราก็โอเคเราก็อยากให้คนรอบๆโอเคด้วยไม่อยากให้แบบมองเป็นเรื่องผิดแปลกเรื่องแบบนี้
เห็นด้วยครับเพราะว่าเรื่องความรักเป็นของคนสองคนครับไม่ว่าเขาจะเป็นยังไงถ้าเขายอมรับกันทั้งสองฝ่ายก็ถือเป็นอันตกลงครับยุคนี้มันยุคใหม่แล้วครับเราควรแบบเคารพความเป็นตัวตนของเขาครับไม่ควรแบบไปมองเขาเป็นอีกอย่าง
เห็นด้วยเหมือนกันครับเพราะว่ามันเป็นแบบยุคที่แต่ละคนต่างมีสิทธิเสรีของตัวเองครับก่อนหน้านี้เขาอาจจะไม่ได้รับการยอมรับในสังคมอะไรเงี้ยครับถ้าเกิดยื่นผ่านก็ได้รับการยอมรับในสังคมก็ยินดีด้วยครับ
LGBTQ คนรุ่นใหม่นะคะก็บอกว่ารู้สึกดีใจมากนะคะที่รัฐบาลและคนในสังคมเริ่มออกมารณรงค์ความเท่าเทียมของความหลากหลายทางเพศมากขึ้นมองเห็นคุณค่าของกลุ่ม LGBTQ มากขึ้นซึ่งความจริงแล้วคนทุกกลุ่มทุกเพศทุกวัยล้วนมีบทบาทในการขับเคลื่อนสังคมทั้งสิ้นพร้อมบอกว่าตนเป็นคนหนึ่งที่อยากใช้ชีวิตคู่กับคนที่รักอย่างถูกต้องตามกฎหมายมีสิทธิเสรีภาพที่เท่าเทียมเหมือนคู่ชายหญิงทั่วไปคาดหวังว่ารัฐบาลจะผลักดันกฎหมายข้อนี้ให้เกิดขึ้นจริงในประเทศไทย
ฐานะที่เราเป็น LGBTQ คนหนึ่งนะคะ เราก็ดีใจมากนะคะที่ทุกคนนะคะให้ความสำคัญกับเรานะคะ แล้วก็รณรงค์เกี่ยวกับสมรสเท่าเทียมในครั้งนี้นะคะ ค่ะก็มีความคาดหวังมากนะคะ อยากให้ร่างครม.ชุดนี้นะคะ ไปให้ถึงที่สุดเลยนะคะ เพราะว่าเราเป็นส่วนหนึ่งที่อยากหวังว่าเราอยากใช้ชีวิตคู่กับคนที่เรารักนะคะ ก็อยากให้ในประเทศไทยนี้นะคะ มีกฎหมายนี้ขึ้นจริง ๆ ค่ะก็อยากจะขอบคุณนะคะ คนที่ช่วยผลักดันในเรื่องกฎหมายในข้อนี้นะคะ อยากจะเป็นเสียงเล็กๆนะคะ ที่อยากให้ทุกคนนะคะ ได้เห็นว่าความสำคัญในกฎหมายในข้อนี้นะคะมันสำคัญยังไงค่ะ
สำหรับร่างพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์สมรสเท่าเทียม ตามที่กระทรวงยุติธรรมเสนอนะครับมีสาระสำคัญ เป็นการแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ เพื่อให้บุคคล2คน ไม่ว่าจะเพศใดสามารถทำการมั่นและสมรสได้ หวังแก้ไขคำว่าชายหญิงสามีภรรยา เป็นบุคคลผู้มั่น ผู้รับมั่นและคู่สมรส เพื่อให้มีความหมายครอบคลุมคู่มั่นหรือคู่สมรสไม่ว่าจะเพศใด รวมทั้งแก้ไขเพิ่มเติมบทบัญญัติอื่นๆที่เกี่ยวข้อง ซึ่งทำให้บุคคลนั้นมีสิทธิหน้าที่และสถานะทางครอบครัวเท่าเทียมกับคู่สมรสที่เป็นชายและหญิงครับ